อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangsit BRMGraden นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของบังนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะครับบังจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู เจ้าต้นมอนสเตอร่าที่เป็นกระแสนิยมในโลกออนไลน์และตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรานิยมปลูกต้นมอนสเตอร่าไม่ว่าด่างหรือเขียวนะครับปลูกไว้ในห้องนอนปลูกไว้ในบ้านปลูกในโรงเรือนนะครับ มันแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละบุคคลนะครับ ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเพื่อนจะปลูกตรงไหน ก็ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเลย นะครับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับบางทายแต่ในโรงเรือนนะครับวันนี้นะครับบางมีโอกาส ที่จะมาเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในห้องนอนกันเลยทีเดียว เพื่อนๆครับ เมื่อเราเจ้าต้นมอนสเตอร่ามาปลูกไว้ในห้องนอนเนี่ยเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับ ว่าต้นมอนสเตอร่าของเรานะครับก็จะคายน้ำนะครับนี่คือ อาการคายน้ำของเจ้ามอนสเตอร่านะครับ เป็นเพราะอะไรนั่นแหละครับที่ว่าต้นมอนสเตอร่าต้นไม้ที่เรามาปลูกไว้ในบ้านอากาศอบอ้าวแบบเนี้ย มันจะเกิดการคายน้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราปลูกไว้ในห้องนอนเนี่ยปลูกไว้ได้นะครับแต่ว่าต้องวางไว้ใกล้หน้าต่างนะครับคือหน้าต่างเนี่ยต้องมี การ อากาศถ่ายเทนะครับ ถ้าหากว่าเราวางไว้โดนแดดแรงๆเนี่ยต้นของเขาจะ เสียหายได้อีกนะครับ ต้นมอนสเตอร่านะครับถ้าเกิดว่าเขาคายน้ำเยอะๆเนี่ยเขาจะสูญเสียน้ำเยอะ นะครับเขาก็จะเกิดอาการใบเหลืองได้นะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยอากาศเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้การคายน้ำของเขานะครับ แล้วมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงไว้ในบ้านจริงๆเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างที่จะ เป็นตัวช่วยนะครับนี่ครับผมบางมีเคล็ดลับนะครับ โดยการที่ว่าบางจะเอาน้ำใส่ ขันนะครับหรือว่าใส่กระแป๋งเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับวางไว้ด้วยนะครับ ก็ให้น้ำตัวเนี้ยมันได้ระเหยแล้วก็ จะเป็นตัวช่วย ให้เกิดความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับช่วยได้ ส่วนหนึ่งนะครับไม่ถึงกับ 100% บางขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับเอาเจ้าต้นมอนสเตอร่าเนี่ยออกไปไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ย อากาศไม่ถ่ายเทเลยนะครับอากาศมันร้อนนะครับต้นมันสเตอร่านะครับเขาจะใบ ใบงอนะครับ ก็คือว่ามันขาดความชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายได้ แล้วถ้าหากว่าเราใช้ตัวช่วยล่ะไอตัวพ่นหมอกนะครับ ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่หากว่า เราใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปห้องของเราก็เกิดความชื้นอีกนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่ร่วมกันกับความชื้นนานๆนะครับ มันก็จะส่งผลกับ ตัวของเราด้วยนะครับผม นอกจากความชื้น ที่ให้ความเปียกชุ่มในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อรานะครับ กับเจ้าตู้เสื้อผ้าตู้ไม้ต่างๆของเราได้นะครับ ก็แนะนำของบังนะครับ บังขอให้เพื่อนๆนะครับ ได้ย้ายเจ้าต้นมอนสเตอร่าออกไปไว้ข้างนอกก่อน แล้วค่อยกลับเอามาไว้ใหม่ในตอนกลางคืนนะครับ เมื่อเราเปิดแอร์นั่นเอง ก็คือว่าใน1อาทิตย์นะครับ หากว่าวางไว้ในห้อง สัก4วัน วางนอกบ้าน3วันนะครับ หรือว่าวันเว้นวัน ได้ดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับของบังเองนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บังก็ต้องขอตัวลาไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์